สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงสมาชิกใหม่พี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึ่งนี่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 ตัวน้อยๆนี่แม่เพิ่นกำลังเลี้ยอยู่นี่ครับนี่ ได้สมาชิกใหม่เป็นบักเถิกอีกแล้วได้งัวเถิกน้อยอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวก้อนนั่นก็เถิกครับตัวนี้ก็เถิกอีกนี่แม่เพิ่นกำลังเลี้ยอยู่นี่พี่น้องครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่ คอก นะครับนี่แม่เพิ่นกำลังเลียแวบๆอยู่นี่พี่น้องเนี่ย ว่าแต่คลอดนะครับ ได้งวดเถิกอีกตัวหนึ่งครับตัวนั้นออกงวดก้อนนี่นะครับแม่นอนอยู่ข้างแม่แต่ว่าบ่เห็นนะครับตัวนี้เสื้อขาดว่าสันเนี่ย อีสาวหน่อยเสื้อขาดว่าสิมาเฮ็ดเสือกใหม่ นะครับให้พ่อยังหำมา <coughs> ว่าสิมามัดเสือกให้ใหม่ นี่ครับสมาชิกใหม่ครับนี่เอาเบิ่งหุ่นเพิ่นดู เบิ่งโตเบิ่งหุ่นเพิ่นพี่น้องนี่ครับบักเถิกน้อยอีกแล้วบ่หมานตัวแม่เลยพี่น้องเอ๋ย นั่น นอกกำลังขึ้นสั้นจอกอคือกันนี่ก็ดี แม่เพิ่นก็เลียอยู่ครับพี่น้องออกใหม่ๆครับนี่ นะครับกำลังหัดยาง กำลังหัดยางกำลังหัดยาง ไปต่อไปสิเป็นตัวนั้นครับพูนผุนครับตัวนั้น ตัวซื้อมาใหม่พี่น้องผุนตัวผุน เดี๋ยวพายางไปเบิ่งทั้งผุนก่อน บ่กล้าลงไปย่านเพิ่นหวงลูก นี่ตัวนี้เสือกขาดเนี่ยจำเข้าเลยเนี่ย เหยียบเสือกเจ้าของขาด สิได้ห้อยเสือกใหม่อยู่ นั่นไปแล้วบักเทิกหน่อย สมาชิกใหม่ มานี่มา มอ โอ้สีแดงงามครับพี่น้องครับสีแดงงาม สวยงามดี นะครับ เมื่อนั้นออกมาทองเองเลงอยู่เมื่อนี้มาได้น้องแล้ว นะครับ ได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว บักเทิกน้อยนะครับ นี่แหละครับงัวจานร้อยกะเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับตอนนี้นะครับ2 4 6นั่นนะนอนเฮียงกันอยู่นั่นลูกคนตัวนั้นนะครับตัวออกก่อน2 4 6 8 10 10ตัวครับตอนนี้งัวอยู่ในคอกมี10ตัวนะครับ ช่วงนี้ก็คือออกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ได้เอาไว้นี่ละครับอ้อมคอกไว้นี่ละ แล้วก็เขาไป ย่ำฝนก็ให้มันเข้าไปส่วนไส้ข้าพุ่น ส่วนทั้งพี่ก็สิเป็นสวนหญ้า นะครับสวนหญ้าที่จานร้อยว่านไว้ นะครับพอได้เกี่ยวให้เพิ่น นะครับเกี่ยวทั้งอื่นมานำแน่แล้วก็เกี่ยวของเจ้าของให้นำนะครับเพิ่มเติมไป ทั้งพุ่น นะครับก็ว่านหญ้าไปเบิดละนะครับ กำลังอ้อยปุ๋ยอยู่จากเร่งให้เพิ่นขึ้นมาอีกจักหน่อย นะครับหญ้าก็บ่ทันขึ้นสูงปานใดมองเกี่ยวกับพอเกี่ยวก็เกี่ยวเอา นะครับเอาไปเกี่ยวทั้งอื่นนำแน่เพราะว่าตอนนี้ เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแล้วนะครับมันก็ บ่ค่อย ได้มีหมองผูกหมองเลี้ยงปานใดพี่น้องนะครับก็เลยได้อ้อมหัวไว้จังซี่ละ นะครับเดี๋ยวหาปองเขาก่อนสิเขาไปเล่นน้ำเพิ่นก่อนบัดนี้ บ่กล้าไปหาแม่ลูกอ่อนตัวนั้นย่าน นี่ครับมาทางนี้มาเบิ่งอีเขายาว ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับนี่แม่นี่ นะครับได้ประมาณ เดือน2 เดือนนี่ละ นะครับ ตัวนี้ก็ว่าสิออกแล้วนะครับซื้อตอนซื้อมาเพิ่นม่านตัว เอามาเบิ่งอยู่ สู่คนบ่นี่ ฮัลโหลหวัดดี นี่ครับตัวนี้กว่าสิได้ลูกอีก เดี๋ยวเข้ามานำเด้อเด็กน้อยเด้ออยู่ข้างนอกพุ่นละลูก นี่อีนี่อีแดงต้อยนะครับซื้อเพิ่นน้องแดงต้อยนี่ก็สมแล้ว นะครับเอาไปสมไปทับโตเอาเลยนะครับบ่ได้ใส่ ผสมเทียมนะครับตัวนี้นี่ นะครับนี่ แดงบักขามสุกตัวนี้นะครับก็สมเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห งัวมากเลย
ตัวนี้ครับต่อไป ก็ถ้าเอาลูกตัวนี้อีกนะครับ
หลัดไม่ยัง
ตัวนี้กำลังงาม นะครับ ตอนมาที่แรกจ้อยจอยนะครับตอนนี้มาถือกหญ้าถือกหยังมันเริ่มเหลื่อมขึ้นมาแล้ว อีแดงต้อยนี่สมแล้ว นี่สีแดงงามครับตัวนี้ แล้วก็บักเถิกตัวนั้นนะครับตึกใหญ่แล้วเริ่มเป็นบ่าวแล้วเพิ่นนี่ก็ดี ครับเถิกนี่เริ่มเป็นบ่าวแล้ว อันนี้ก็สมแล้วครับพี่น้อง
คือบอกหมูนี่
อีก9 เดือนนะครับ
คือบอกหมูนี่
อีก9 เดือนเจอกัน นะครับถ้าเบิ่งลูกเพิ่นสิเป็น โตงามบอคือแม่บอนะครับสี แดงเข้มคือกันบอนะครับนี่ นะครับสมแล้วครับพี่น้องครับ
อีก9 เดือนนั่นอยู่ไปออกลูก
อีก9 เดือนเจอกันน้องแดงต้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ นี่ครับลูกเพิ่นตัวนี้แล่นมานี่ สาวคอไล่ๆนี่ลูกเพิ่น นะครับมีเลือดสายเลือดของอหย่างก็เพิ่นเอิ้นซีวายบ่ นะครับเป็นสายเลือดซีวายมานี่ลูกมา มานี่ อีหลาน้อย <laughs> มาให้บายแน่ มานี่มาให้บายแน่เร็ว อามา มานี่มานี่ มานี่เร็วๆให้บายแน่นี่ แม่บ่หวงดอก มานี่ <laughs> โอ้ยบ่ให้บายซ้ำ กำลังกินหญ้าเล็บหญ้าดี บักเทิกนี่กะ กำลังเป็นบ่าวเนี่ย ต่อไปก็สิเป็นจ่าฝูงละบัด พูนครับสมาชิกใหม่โดดนุ่มแม่ตุบๆอยู่พุ่น พูนตัวหนึ่งตัวนั้นก็เถิกคือกันครับตัวนั้น นอนอยู่ใต้ท้องแม่นั่น ตัวนี้ออกก่อนประมาณ เดือนกว่าๆประมาณเดือนกว่าๆสิ2 เดือนแล้วล่ะนะครับตัวนั้น ครับ มาครับมาตัวนี้มาออกน้ำกลนกันอีกบัดนี้ เน้นแต่สีแดงนะครับช่วงนี้เน้นแต่สีแดงนะครับเอาสีไว้ก่อน มีตัวเดียวครับสีจำปาตัวนั้นล่ะตัวเสื้อขาด มานี่อีสาวน้อย ว้าย มาแล้วตัวขาวยาวนี่ตัวนี้บ่ท่านคุณกับเพิ่นบันไดพี่น้องบ่กล้าเข้าใกล้ อันตรายตัวนี้ แต่ว่ากะสิได้กินน่องแล้วละ เนี่ยเห็นบ่เมือกออกแล้ว เมือกออกแล้วนี่ก็ดี สังเกตเบิ่ง อยู่อวัยวะเพศเพิ่นนะครับมีเมือกออกมาแล้วแสดงว่า ใกล้สิคลอดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็มี สมาชิกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องแดดอ่อน บ่ทันค่ำปานใดนะครับ เล็มหญ้ากัน อยู่นี่ล่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในคอกมี10นะครับถ้าตัวนี้ออกมาก็จะเป็น11บาทนี่เนาะ กะถ้าผสมตัวนั้นอีก นะครับตัวนี้ก็ผสมใหม่อีกก็ สิได้ไล่กันกับตัวแดงนั่นนะครับ
ไปทางไหนทางคนตาคนหัวตา
สมาชิกใหม่เข้าใกล้บ่ได้ย่าน แม่มันซนย่านแม่มันเลียนต่ำ นี่หน่อยๆนี่ เอ้า สู้นกับบ่ได้บัดนี่ อันนี้มา มานี่ มานี่ ไม่สู้แน่ห่วยไม่บายแน่แล้วเร็วมานี่ หน่อย นี่สมาชิกใหม่บักเทิกหน่อยว่าท่านได้ซื้ออยู่ท่านได้ตั้งซื้ออยู่พี่น้อง ยังไม่มีชื่อเลยผู้ใดสิตั้งชื่อให้เนี่ย ฮะ ผู้ใดสิตั้งชื่อให้น้อยๆสองคนนั่น ตั้งชื่อว่าจังไหน ฮะ บางอย่างเขาตั้งชื่อว่าจังไหนก่อน บักหมูห่วยงัวจะได้ไปตั้งชื่อว่าบักหมู จะเข้ามาเด้อย่านงัวจะเข้ามาเด้อลูก แม่เพิ่นก็เลี้ยดีดี พูนคู่หนึ่ง นั่นกระเถิก นี่กระเถิก นี่กระเถิก โอ้สามเถิกแล้วอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามาลุดเบิ่งตัวนี้สิเป็นเถิกหรือเป็นแม่นี่ลูกตัวนี้ นะครับลูกตัวขาวยาวนี่ สิเป็นเถิกหรือเป็นแม่ถ้ารุ่นตัวนี้อีกนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นสีมุมๆในจักหน่อยบ่แดงปานใดตัวนี้ นะครับจะออกคล้ำๆบ่แดงคือซุ่มนี่นะครับซุ่มนี่สีแดงเข้มนะครับ นะ อ่ะโอเคคลิปนี้ออกมาเรียนทงหน้า มาเบิ่งสมาชิกใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกหลอยฟาร์มนะครับนี่ นะครับได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเนาะ แต่ว่างัวก็บ่ค่อยเป็นราคาดอกครับช่วงนี้นะครับก็เลี้ยงไว้ซะละ นะครับพอได้เป็นทุนเป็นห้อม ยามขัดสนมากก็พอได้ว่ามีงัว นะครับ นี่ไปหาแม่ละตัวนั้น สายเลือด CY สาวคอลาย สิสูงทำแม่แหละพี่น้อง สิสูงซ้ำกันกับแม่แล้ว
มีลายพร้อมมีลาย อยากหัวใจบุก
หาหมองเลี้ยงบ่ได้ละพี่น้องเอ้ยผลให้หน้าเพิ่นไถไห้ไถหน้าเพิ่นแล้วทั้งผลกับว่านก้าว่านเขาเพิ่นแล้ว นะครับบ่มีหมองเลี้ยงแล้ว ก็เลยได้ค้างคอกระบาดนะครับใครอยู่ดอกเดินมองในมองเพิ่นเล่นในกว้างอยู่ พอได้ยืดเส้นยืดสายอยู่ย่างได้อยู่ ก็อ้อมไว้แน่นๆครับพี่น้องอย่ามันออกไป เขาหัวเขาสวนเพิ่นย่านมันออกไปเขามั่นเขา ให้เขาให้หยังเพิ่นนะครับก็เลยอ้อมไว้ดีๆนะครับเนาะ อ่ะโอเคครับสบายดีอยู่ดี มีแห้งย่ามแรงพี่น้องเอ๋ยนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่